สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ R r o s i n g ครับ วันนี้นะครับผมมี Mercedes-Benz Class E Diesel มาอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น e220 CDI ครับ เครื่องดีเซล ผมบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆครับ รถไม่เคยผ่านการทำสีเลยนะครับ สภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ Mercedes-Benz E220 CDI เครื่องดีเซลครับ คันนี้เขาก็จะเป็นสีเทาควันบุหรี่ครับ สวยงามแบบนี้เลย พอโดนแดดแล้วสวยมากเลยนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานเลยครับ สีนี้ค่อนข้างหายากเลยนะครับ ปกติในตลาดก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีดำที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่สีนี้หายากครับ ตัวสีรถอาจจะมีร่องรอยของสะเก็ดหินเล็กๆ น้อยๆนะครับ รถสภาพเดิมโรงงานครับ ไม่เคยผ่านการทำสีเลย อันนี้ให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับ ดูครับ การันตีครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100%ครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคมใสๆแบบนี้เลยครับ คู่หน้าสวยงามเลยครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับ พร้อมดาวลอยครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าครับ พร้อมช่องดักลมให้ครับ ทะเบียน 9290 ผมให้ด้วยเลยนะครับ ผลรวมดีมากครับ ถือว่าตัวรถค่อนข้างสวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อครับ ขอเริ่มที่ล้อครับ ล้อคันนี้นะครับ ก็เป็นล้อแม็กเบอร์เบ็ดครับ ขอบ 16 นิ้ว 5 ก้านรูปดาวสวยๆ แบบนี้เลยครับ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าครับ ปี 21 ครับ เอาไปวิ่งกันอีกยาวๆครับ ดูครับ เส้นสายด้านข้างตัวรถสวยงามนะครับ การันตีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100%ครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้เขาได้ทำการติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยครับ การันตีไม่มีล้อแน่นอนครับ ช่วงล่างนี่คือนิ่มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับด้วยครับ แม่ล้อนี้ช่างสวยเหลือเกินครับ ได้ไปนี่คือคุ้มเลยนะครับ นานๆมาทีครับ สีหายากด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อเลยครับ ด้านหลังเริ่มที่โคมไฟครับ โคมไฟสวยงามครับ ไม่มีร่องรอยการแตกหักครับ สวยงามเลย มาพร้อมกับโลโก้ e220 โลโก้เบนซ์ครับ แล้วก็โลโก้ cdi ครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนั่นเองครับ ถัดลงมาด้านล่างครับ คันนี้เขามีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับ 2 ตำแหน่งครับ และที่สำคัญครับนี่ครับ มีกล้องถอยให้ด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ ว่าเวลาถอยจะขึ้นที่หน้าจอเจ้าของเก่าเขาติดมาให้เรียบร้อยครับ เปิดท้ายกันนะครับ ด้านท้ายจะค่อนข้างใหญ่โตแบบนี้เลยครับคลาส E วางถุงก๊อฟได้ 2-3 ใบครับ กระเป๋าเดินทาง 2-3 ใบเหลือๆเลยครับ เปิดมาครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะครับ อุปกรณ์คันนี้ค่อนข้างครบครับ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างครับ นี่ครับ โครงสร้างฝากระโปรงหลังนี่คือเดิมๆเลยนะครับ จากโรงงานสวยงามมากครับ ดูเอานะครับ เนียนทุกจุดครับ ถือว่าตัวรถค่อนข้างสวยงามเลย โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่นะครับด้านในของตัวรถครับ คันนี้เขาก็จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้เลยนะครับ เบาะไม่มีร่องรอยขาดนะครับ ดูครับ หนังตึงเป๊ะครับ แต่อาจจะมีคราบเหลืองบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นร่องรอยของการใช้งานจากเจ้าของเก่าครับ แต่ถือว่าดูแลดีมากครับ ดูฝั่งคนนั่ง แทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ ผมให้ดูด้านหลังด้วยเลยครับ ด้านหลังนี่คือเนียนกริบครับ แทบไม่เคยได้ใช้งานเลย ดูเอานะครับ คันนี้เขาติดพรมมาให้ด้วยนะครับ รอบคันครับ พรมอันนี้ก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นแล้วนะครับ รอบคัน หนังอย่างดีครับ แล้วก็ติดแป้นเหยียบเป็น AMG นะครับ ทั้งหมดเลยยันเบรกมือเลยนะครับ สวยงามมากครับ ภายในนี่คือเขาค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวดูข้างตัวรถครับ นี่ครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ดูครับน็อตไม่เคยถูกไขครับ เพน Mercedes-Benz ยังอยู่นะครับ ไม่เคยถูกแกะเลย รถคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีนะครับผม ดูด้านข้างครับ ด้านข้างตัวรถนี่ก็สวยงามครับ ตัดด้วย trim ลายไม้ครับ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ 2 ที่นั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งและก็ฝั่งคนขับนะครับ มี memory set ให้ถึง 3 ตำแหน่งเลยครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงไปกันเลยครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบน้ำเต้านะครับ มี 2 ดอกครับ book service คันนี้มีให้ครบเลยนะครับ จากโรงงานเดิมๆเลยครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยครับตะกี้สตาร์ททีเดียวคือติดเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ 230,000 กิโล รถปี 2005 230,000 เท่ากับวิ่งปีละหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับหมื่นกว่าๆครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาดีมากครับ ให้ดูตรงคอนโซลกลางก่อนเลยครับ ดูครับ เขาก็จะตัดด้วย trim ลายไม้ลากยาวไปถึง แผงประตูด้านข้างนะครับ กรอบแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ ไม่มีถลอก ปุ่มไม่มีลอกครับ แอร์คันนี้ยังเย็นฉ่ำอยู่เลยครับ เป็นแอร์ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวานะครับ เลือกได้ตามใจชอบ ถัดลงมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุครับ คันนี้เจ้าของเก่าเขาได้ติดวิทยุหน้าจอโซนี่มาให้ด้วยครับ สามารถเชื่อมต่อ AM FM Bluetooth MP3 iPod USB ได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ กล้องมองหลังครับเขามีมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ พร้อมเส้นแบ่งระยะการถอยนะครับ สวยงามครับ ถัดลงมาด้านล่างครับ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ปุ่มม่านหลังครับ ปุ่มทิ้งหัวหมอนครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินครับ ปุ่มปลดล็อกรถปิดล็อกรถครับ ระบบ ESP ครับ และถัดลงมาครับก็จะเป็นในส่วนของช่องจุดบุหรี่หรือว่าช่องเสียบ power outlet นั่นเองครับ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ ดู trim ลายไม้สวยงามเลยนะครับ เนียนๆครับ เงาๆเลย เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 speed นะครับ หนังเกียร์ไม่มีฉีกขาดนะครับ เจ้าของเก่าเขารักษาดีมากครับ มีโหมดการขับขี่ให้ 2 โหมดนะครับ โหมด Comfort และ Standard นะครับผม ดูครับ ดูที่เท้าแขนครับ เนียนกริบครับ หนังไม่มีลอกครับ แล้วดูในส่วนของพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสีก้านนะครับ หนังพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ อาจจะมีร่องรอยนิดๆหน่อยๆครับ แต่ถือว่าสภาพนี้คือโอเคมากเลยนะครับ โดยรวมแล้วภายในนี่คือสวยเลยครับ และคันนี้เขาก็สามารถพูดโทรศัพท์ในรถได้ด้วยนะครับ นี่ครับมีไมค์ให้ด้วยครับ รับโทรศัพท์จากมือถือปุ๊บก็สามารถพูดทางไมค์ได้เลยครับ สะดวกสบายมากๆครับ ข้างบนก็จะมีก้าน cruise control ให้นะครับ คันนี้ก็เป็นพวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังครับคลาส E ก็จะใหญ่โตแบบนี้เลยครับ อย่างที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ครับ เบาะด้านหลังแทบไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับ เนียนกริบมากครับ ดูเอานะครับ แล้วก็มีพรมด้านหลังให้ด้วยครับ หรูหราจริง ๆ ครับ ติดให้รอบคันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับช่องแอร์ครับ ปรับพัดลมแยกอิสระซ้ายขวานะครับ ด้านในช่องแอร์นี่ครับ ก็จะมี power outlet อีก 12 โวลต์ให้ด้วยนะครับ สามารถเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยครับ ที่เท้าแขนมีให้ครับ พร้อมช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆครับ โดยรวมสภาพคือค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับ ดูหลังคาครับ เนียนกริบครับ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนนะครับผม ดูเอานะครับ การันตีครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100%แน่นอน โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ครับ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.2 เทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 กว่าม้าเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องฝาดำแล้วด้วยครับ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ 16-17 กิโลลิตรทำได้สบายๆเลยครับ เครื่องดีเซลเขาทนอยู่แล้วนะครับ เอาไปใช้งานกันอีกยาวๆเลยครับ ดูนะครับน็อตไม่เคยผ่านการไขนะครับผม ตัวเลขตรงหัวน็อตยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ รถไม่เคยผ่านการทำสีครับ ฝากระโปรงครับ มีตัวเลขจากโรงงานเดิมเลยนะครับ ดูเอาครับ รถคันนี้ไม่เคยมีการแกะใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายน็อตไม่เคยไขนะครับ ดูเอาครับ นี่ครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ รถสวยงามจริง ๆ ครับ เพจบนฝากระโปรงมีให้ด้วยนะครับ แผ่นกันความร้อนนี่คือสะอาดเลยครับ รถเขาใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็เขาดูแลรักษาดีมาก ๆ เลยครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ รถคันนี้ service มาครบๆด้วยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง เอาไปขับเติมน้ำมันอย่างเดียวเลยครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับกันดีกว่าว่า จะดีแค่ไหนไปกันเลยครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันเลยดีกว่าว่า e220 ดีเซลคันนี้จะขับขี่ดีแค่ไหนไปกันเลยครับ ออกตัวนี่ผมค่อยๆออกนะครับ รถเขาจะล็อกเองอัตโนมัติตอนออกตัวนะครับ ไหลตามรอบออกตัวค่อนข้างดีเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วกันดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ 3 2 1 ไปครับ โอ้ รถพุ่งมากเลยครับ คันนี้เขา service มาครบๆเลยนะครับ101แล้วนะครับ120แล้วนะครับ แรงมากครับรถขับดีมากเลยครับ เอาไปใช้นี่คือไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไฟเลี้ยวซ้ายใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวขวาใช้ได้นะครับ รถคันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับ เอาไปขับขี่กันยาวๆได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะออกเลนแบบไวๆนะครับ1 2 3เข้าเลนครับ โอ้ช่วงล่างดีมากเลยครับ รถไม่มีการส่ายหรือการสะบัดเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลเขาขับขี่ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ เบรกก็ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูอีกสักรอบหนึ่งครับ ไปเลยครับ โอ้ย สุดยอดครับ แรงด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เลย 16-17 กิโลลิตรทำได้สบายๆครับ เสียงเครื่องยนต์ดีเซลในห้องโดยสารนี่แทบไม่ได้ยินเลยนะครับ เบนซ์เขาจะค่อนข้างเก็บเสียงห้องโดยสาร ดีมากๆเลยครับ ผมเข้าเลนไวๆเลยนะครับปึ๊บ กลับเข้าซ้าย โอ้ช่วงล่างคมมากครับ คลาส E ช่วงล่างเขานุ่มอยู่แล้วนะครับ และคันนี้ช่วงล่างคือ service เรียบร้อยครับ คมมากๆครับ นี่ผมยืนพื้นประมาณ 80-100 ตลอดเลยนะครับ รอบไม่มีหายเลยครับ เกียร์เข้าครบทุกเกียร์ครับผม ไปกันต่อเลยครับ ยาวๆครับ เกณฑ์น้ำมันเขาจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เกณฑ์ความร้อนอยู่ขวามือครับ เกณฑ์ความร้อนคันนี้ปกตินะครับ ความร้อนปกติอยู่ประมาณ 70-80 ประมาณนี้เลยครับ ไม่ข้าม 90 แน่นอนครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดนะครับคันนี้สีเดิมโรงงานด้วยครับ การันตีรถไม่มีการชน 100% เลยครับ ซื้อรถที่ผมได้รถดีแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องย้อมแมวเลยนะครับ ถ้ารถไม่ดีผมไม่ขายครับ เดี๋ยวด้านหน้าจะเป็นผิวถนนคูขาครับ เดี๋ยวผมลองเทสช่วงล่างให้ดูครับ แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ โอ้ นิ่มมากครับ สุดยอดเลยครับ โอเคครับ ก็โดยรวมถือว่าดีมากๆเลย เอาไปขับใช้งานกันอีกยาวๆได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยนะครับ ว่าคันนี้ราคาผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ ไปกันเลยครับ เอาละครับ ในส่วนของราคานะครับ คันนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาอยู่ที่ 399,000 ครับ ราคานี้ผมส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้ตอนแรกนะครับ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีครับ อาจจะมีร่องรอยของสะเก็ดหินนี่นะครับ เล็กๆน้อยๆครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้รอบคันเลยครับ และผมก็การันตีนะครับ รถที่ผมทุกคันเป็นรถถูกกฎหมายครับ โอนได้ 100%ครับ โอนไม่ได้คืนเงินเต็มจำนวนพร้อมค่าเสียเวลาให้นะครับ นี่ครับ ภาษีต่อให้แล้วนะครับ 2566 พร้อมมาไปใช้งานเลยครับ คันนี้คือของเล่นเขาเยอะมากจริง ๆ ครับ พลาดไปแล้วจะเสียใจนะครับ สีหายากด้วยครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝาก Mercedes-Benz E220 CDI ดีเซล ปี 2005 ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สนใจก็สามารถโทรหรือแอดไลน์อาร์โรซิ่งได้ตลอดเลยครับ ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ